พอเวลาผ่านคล้อยมาถึงปีพุทธศักราช 2321 พระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยให้เจ้าพระยาจักรีและเจ้าพระยาสุรศรียกกองทัพไปปราบปรามหัวเมืองล้านช้างทั้งหมดครับในปีถัดมาเนี่ยแม่ทัพทั้งสองจึงแต่งกองข้าหลวงจำนวน300คนเพื่อไปตรวจราชการหัวเมืองล้านนาผ่านมาทางเมืองน่านเมืองแพร่และเมืองลำปางครับแต่ข้าหลวงเหล่านั้นเนี่ยได้ทำการโจรกรรมสิ่งของราษฎรฉุดหญิงไปกระทำอนาจารเป็นจำนวนมากเลยซึ่งสร้างความเดือดร้อนไปทั่วราชอาณาจักรเลยครับชาวบ้านเนี่ยจึงพากันไปร้องทุกข์ที่เจ้าพระยากาวิระซึ่งเป็นเจ้าเมืองลำปางอยู่ณขณะนั้นเจ้าพระยากาวิระเนี่ยแค้นเคืองมากจึงคุมกำลังคนไปไล่แทงฆ่าฟันข้าหลวงเหล่านั้นตายเป็นจำนวนมากเลยครับ พอเรื่องวุ่นวายเหล่านี้ได้ทราบไปถึงพระเนตรพระกรรณของพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับท่านจึงให้ตาหมายเรียกตัวพระยากาวิระลงมายังกรุงธนบุรีครับมีตาขึ้นไปถึง3ครั้งเลยทีเดียวแต่พระยากาวิระเนี่ยก็ไม่มาครับเพราะรู้ตัวว่าตนเนี่ยได้กระทำผิด